เขาเป็นคนสู้ชีวิตมากถึงมากที่สุด 30 บาทอ่ะโอ้โห กินกันยังไงใช้กันยังไงล่ะแล้วอย่างด้วยความเป็นแม่ลูกต้องอิ่ม ส่วนแม่คืออาจจะไม่อิ่มหรืออด
เขาลำบากมากเขาต้องสู้อยู่คนเดียวก็สงสารเขาอ่ะเขาก็ไม่มีอะไรจะกินนะ
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
วันนี้คนจริงใจไม่ท้อจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อรู้จักคุณแม่หัวใจแกร่งคนหนึ่งซึ่งไม่เพียงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ยังมีลูกพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม่ต้องคอยดูแลทุกอย่าง ไม่สามารถไปทำงานนอกบ้านได้ แม่พยายามทำทุกทางเพื่อให้มีรายได้มาเลี้ยงลูกแต่ก็ลำบากเพราะขายของแต่ละวันกำไรแค่ไม่กี่บาท แม่ลูกต้องอยู่อย่างประหยัดสุดตัวลำบากแค่ไหนไม่เคยปล่อยให้ลูกอด พร้อมสู้เพื่อให้ลูกอยู่ได้เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยครับ มาวันนี้ที่บ้านอยู่กันกี่คนครับ
2 คนกับลูกพิการ
ชื่ออะไรครับ
ศักดาดีเจริญ
น้องศักดาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
27 เต็มจ้ะ
เขาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เขาพิการมาตั้งเกิดนะแต่ตอนนี้ ไข้บ่อยจะเป็นไข้บ่อย แต่กินยากันชักตลอด
พี่ ตอนคลอดมาเป็นยังไง
ตอนท้องก็ทำโรงยางยางรถยนต์ไงมันก็ มีฝุ่นมีแป้งเหม็นนะ มันก็อาจจะ เข้าไปถึงเด็ก แล้ว เจ็บท้องอ่ะ ผ่าออก เด็กแย่ตั้งในท้องเด็กอยู่โรงพยาบาล23 วันหมอก็ว่าไม่รอดอันนี้รอดมาเนี่ย
คือจากดูอาการนี้ก็คือน่าจะเป็นภาวะพิการทางสมองใช่ไหมครับทำให้ร่างกายพัฒนาการล่าช้า
จ้ะ ใช่
แล้วเรื่องสายตาเรื่องอวัยวะอื่นๆนี้เขา มีอะไรที่ไม่ปกติไหมครับ
ก็ขานั่นแหละ
เคยจับเขายืนเดินไหมครับ
เคยตอนเล็กๆก็เขาให้ฝึกเดินก็จับทำไม้สองข้างเนี่ยก็ให้จับ จับก็ก้าวมั่งก้าวมั่งเด็กก็นั่งไปละ ขาจะแข็งเกร็งแข็ง
ก็แบบว่าเดินไม่ได้ 100%
จ้ะ
แล้วเวลาอยู่ในบ้านนี่ทำไงครับคลานไป
ก็ถัดไปนี่แหละ
ขึ้นบันไดด้วย
จ้ะถอยหลังขึ้น
ก็มาต้องดูแลตลอด
ต้องตาม
อ๋อเคยตกไหมเนี่ย
<laughs> ต้องคอยตามคอยจับไม่เคยต้องจับตลอด
คนเดียว อ๋อ
ตอนลงก็จับตลอด
แล้วช่วยเหลือตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่ได้เลย
แสดงว่าต้องมีคนอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลา
ตลอดก็ อาบน้ำใส่เสื้อนุ่งกางเกงให้แปรงฟันป้อนข้าวทุกอย่างไม่เว้น
แล้วปัจจุบันนะครับเขามีพัฒนาการหรือว่าเขาสามารถทำอะไรหรือว่าสื่อสารอะไรได้ไหมฮะ
ก็ได้มั่งไม่มาก
สามารถพูดเป็นประโยคยาวๆได้ไหมครับมาหิวข้าวไปกินข้าวกันหรือว่าจะไปทำนู่นทำเนี่ยครับ
กินข้าวก่อนพูดได้แค่นี้สั้น
อ๋อคือพูดได้เป็นคำๆแต่พูดยาวๆไม่ได้
จ้ะ ไม่ได้ถามกินข้าวยัง ตอบว่ายังไม่เป็นก็ตอบว่ากินแล้วทุกครั้ง
แล้วยังมีภาวะแทรกซ้อนหรืออาการตกอย่างอื่นแทรกไหมครับทุกวันนี้
ก็จะไข้บ่อยเก่งบางครั้ง
เป็น ก็คือมีภาวะเกร็ง แสดงว่าต้องรับยาหรือเปล่าครับอย่างนี้
รับยากินยากันชักตลอดเช้าเย็น
ต้องกินทุกวันเหมือนกัน
กิน ตอนเย็นเช้าเย็นกินเช้าเย็น
มีเหตุการณ์ไหนก็ที่เราปล่อยเขาแบบคลาดสายตานิดเดียวแล้วแบบ
เคยไปอุบัติเหตุหรือประสบอุบัติเหตุ
ไป
วันนั้นก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้มีซาเล้งมารับคนเขามีคนตาย พวกน้องๆก็จะไปขึ้นซาเล้งเขาถบมาจับไม่ทันคว่ำหน้าเนี่ยฟันหักหน้าเนี่ยดูเด็กแงนเนี่ยยิ้มดิลูก เนี่ย
หล่อเลย
ฟันหน้าหักกระเด็นเลยอะ จับไม่ทัน
โอ้
คือพูดง่ายๆว่าละสายตาไม่ได้จริงๆเขา
ละสายตาไม่ได้ ต้องคอยจับแล้วมีวันนั้นก็เหมือนกันที่นั่งๆอยู่อ้าวหงายไปแล้วเก่งไม่ทันมองอ่ะแต่ที่แรกยังได้ยินเสียงอยู่เลยอ่ะ เวลาเงียบเสียงหันมาดูเก่งหงายไปแล้ว
แล้วทำไงต้องเข้าไปประคอง
หงายก็จับเอาหมอนให้นอนเขาก็จะหลับไปอ่ะหลับไปสักเกือบครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็ ตื่นมาเหมือนเดิม
20 ปีแล้วที่วรรณีต้องสวมบทแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นเสาหลักดูแลลูกพิการเพียงลำพัง ท่ามกลางการหารายได้ที่ยากลำบาก
แล้ว สามีของม่าครับ
เสียไปตั้งแต่ลูก7 ขวบ
เอ้าเหรอครับ
จ้ะ
โอ้โหพอเสียปุ๊บตัวเองต้องรับผิดชอบดูแลทั้งหมดเลย
จ้ะ
กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
20 ปีเต็ม
เราประกอบอาชีพหรือมีรายได้จากอะไรอะครับทุกวันนี้
ก็ขายขนมให้เด็กแบบนี้แหละนิดหน่อยเงี้ยไม่ได้มากมาย
เปิดร้านขายของที่บ้านใช่ไหมครับ
จ้ะ
แต่ดูชุมชนแถวนี้ก็จะเป็นเหมือน เล็กๆไม่ได้แบบ
เด็กขายเด็กๆไปงั้นนะถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีเด็กเยอะหน่อยวันธรรมดาก็ไม่มีเด็กเลย
เมื่อข้อจำกัดของการมีลูกพิการ คือทำงานนอกบ้านไม่ได้ วรรณีจึงทำทุกอย่างที่สามารถทำที่บ้านได้ เพื่อแลกกับรายได้ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม
รายได้ก็คือมาจากขายของชำใช่ไหมครับ
จ้ะ
เห็นที่แขวนอยู่ตามริมผนังกับวางกับพื้นนี่คือเป็นพวกตะกร้าสานด้วย
ก็แรกๆก็ขายได้รุ่นนี้เขา ก็มีกันทั่วคนก็สานเป็นกันบ้างแล้วก็ขายได้นานๆครั้งนานๆใบอะไรเงี้ย
ตะกร้าพวกนี้ก็คือทำเอง
จ้ะทำเอง
อย่างตะกร้าอย่างพวกนี้ครับเราไปฝึกหรือใครมาสอนเราทำอะครับ
ที่อบต.เขาสอนให้ฟรีเพราะว่ามีลูกพิการไง ความจริงเขาจะสอนคนพิการแต่นี่คนพิการเขาไม่เป็นไงแม่ก็ไปหัดได้3 วันเขาให้ตังค์อีก300
อืม ได้ พวกวัสดุสิ่งของนี่เราต้องซื้อมาทำเองไหมครับ
ซื้อ เอง
พูดง่ายๆว่ามันก็ต้องลงทุนเดือนหนึ่งขายได้กี่ใบนี่ครับ
บางเดือนไม่ได้เลยก็มี บางเดือนก็2 ใบ 3 ใบ
ก็ขายได้ไม่ดีเหมือนกันมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็บางครั้งเนี่ยต้นไม้นี่แหละมะนาวมั่งตอนนี้ไม่ออกนะ มะนาวก็ขายได้มั่ง
ปลูกมะนาว
มะนาวมะม่วงมั่งเนี่ยมะม่วงก็นานๆออกทีไง
ผมก็คือ ไม่ได้เป็นสวน
ไม่เป็นไงมีแค่2 ต้นเนี่ย
ก็แสดงว่ารายได้ก็แทบไม่มีเลย
จ้ะ
มันมีค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับในการอยู่การดูแลลูกอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่เยอะ ก็เพราะว่าก็ต้อง ใช้จ่ายอย่างประหยัดไง
มันมีวันไหนที่ไม่ได้เงินเข้าบ้านมาเลยมีไหม
มี
อย่างเมื่อวานนี่ขายของได้กี่บาท
เฉลี่ยเป็นเดือนนะ ประมาณ30 กว่าบาท บางวันอาจเอากำไรนะกำไรจ้ะ
ได้กำไรวันละ30 บาท
บางวันอาจจะมากหน่อยบางวันก็น้อยหน่อยอะไรเงี้ยเฉลี่ยก็เท่านั้นไง
อ๋อก็คือหักต้นทุนแล้วกำไร30 บาท
จ้ะ
แต่ก็ใช้กันอยู่2ชีวิต
จ้ะ
ปัจจุบันนี่คือปกติผมทานอาหารร้านตามสั่งนี่ก็50 บาทละ30 บาทแล้วนี่เราใช้จ่ายยังไงครับ
ฉันบางทีถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุงก็กิน2 คนกินข้าวด้วย
แล้วมื้ออื่นนะครับ
บางทีก็ทอดไข่กินมั่งมาม่ามั่งนี่ไง
โอ้ อยู่แบบนี้จริงๆเหรอ
จริง
พี่ยารู้จักแม่วรรณีนานแล้วยังครับ
ถ้า จากวันที่เจอกันจนถึงวันนี้ก็ย่าง9 ปีแล้วค่ะ
เห็นภาพการต่อสู้ชีวิตของเขาเราสะท้อนใจในเรื่องไหนครับ
พี่แบบ พี่อึ้งนะพี่คิดว่าโหแม่คนนึงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เขาพยายามทำทุกอย่างที่ได้เงิน อย่างไอ้กระเป๋าสานนี่ก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็ของชำในร้านซึ่งของชำพวกนั้นก็กำไรน้อยมากอ่ะ
อืม
เราก็ทำชาทำพวก ชานมเย็น แล้วพี่ยะก็ คือมาอุดหนุนเขาซื้อไปแจกวันเด็กซื้อไป
อืม
แจกคนยากไร้
อืม
แต่เขาพี่ว่าเขาทำอร่อยนะ5 บาทอะ
อืม
ต้นทุนพี่ว่ากับกำไรพี่ว่ามันไม่น่าจะได้สักเท่าไหร่หรอก
อืม
เขาพยายามหาอะไรที่แบบ เสริมอะหาอะไรที่เสริมบางทีแกก็แกงบอนขายเพราะว่าพี่เคยโทรมาถามแกบอกว่าแกงบอนยังมีมะนาวแกก็ขายอะไรที่เป็นเงินอะ
อืม อืม
พี่ว่าเขาเป็นคนสู้ชีวิตมากถึงมากที่สุดยิ่งวันนี้มันทำให้เรารู้ในสิ่งที่
อันนี้
เราไม่เคยรู้ไง30 บาทอ่ะ โอ้โหกินกันยังไงใช้กันยังไงล่ะใช่ไหม แล้วอย่างด้วยความเป็นแม่ลูกต้องอิ่ม ส่วนแม่คืออาจจะไม่อิ่มหรืออดเขาต้องทำอ่ะมองดูแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นพี่อึ้งอ่ะ <laughs> พี่พูดอะไรถูกเลยพอมาแล้วแบบอึ้งเลยอ่ะ
พี่ว่า
ลูกถอยมาให้ลูก
เขาอึดนะอึดมาก20 ปีเนี่ยเขาก็คงจะเลยคำว่าท้อทุกคนท้อหมดแหละ
พี่ว่าเขาคงท้อแต่เขาก็ต้องคิดว่าเอาแบบห่วงลูกอะเนาะ ต่อให้ท้อแค่ไหนมันก็ต้องกัดฟันสู้ไง
ด้วยรายได้แค่ 30 บาทต่อวันทำให้วรรณีและลูกต้องประหยัดกินประหยัดใช้กันสุดๆ โชคดียังมีเบี้ยคนพิการของลูกและเบี้ยผู้สูงอายุของตนเองช่วยประทังให้มีตังจ่ายค่าน้ำค่าไฟในแต่ละเดือน ไม่ใช่แค่ค่าน้ำค่าไฟที่ต้องจ่ายทุกเดือน แต่วรรณียังต้องเก็บเงินไว้จ่ายค่าเช่าที่ของบ้านหลังนี้ทุกปีอีกด้วย
ก็เก็บไว้แหละตังค์ก็ต้องเก็บไว้อย่างปีใหม่เนี่ย
ประคับประคองไม่ได้
จะต้องเสียค่าทีนะทุกปีเดี๋ยวก็จะมีหนังสือมาละ1,000 1,080 บาทอะไรเงี้ยก็ต้องเสีย
ย้อนกลับมาในชีวิตในอดีตก่อนในวันที่เรามีสามีตอนนั้นสามีทำงานอะไรนะครับ
ทีแรกเลยทำโรงยาง
อืม
แล้วมาตอนหลังเป็นรปภ.
คือมีเงินเดือนประจำ
จ้ะ
แล้วเขามาเสียชีวิตไปหลังจากนั้นมานี่คือ เป็นคนหารายได้คนเดียวมาตลอด
คนเดียว
โอ้โหเคยกังวลใจกับความเป็นอยู่ไหมครับในวันที่สามีไปแล้วเราเหลือกับลูกสองคนเนี่ยฮะ
ก็มีมันก็ต้องมีอะเนาะ
รู้สึกว่าโดดเดี่ยว
ใช่ <chuckles>
ผมเชื่อว่าความยากลำบากในการใช้ชีวิตนี่มันค่อนข้างจะหนักพอสมควรเหมือนกันเวลาเราอยู่กับลูก อย่างวันเนี้ยไม่ได้เงินมาเลยอย่างเงี้ยคุยกันไหมครับว่า จะทำยังไงกันหรือว่า ปรึกษาใครครับ
ไม่ปรึกษาใครเลย จะปรึกษาลูกก็ไม่ได้ใช่ไหม คิดอยู่คนเดียว
วันที่มาหาเขาเนี่ยเห็นเขาสานตะกร้าสานอะไรของเขาเนี่ย เราก็เลยคิดว่าเราจะช่วยแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะช่วยยังไงไง แรกๆพี่ก็ซื้อไปใช้ด้วยแล้วก็ซื้อไปก็ขายเพื่อนขาย ญาติๆด้วยค่ะ
แต่พี่อยากให้มีหน่วยงานส่งเสริมเรื่องอาชีพของเขา
อืม
เพราะว่าด้วยเงินที่ได้จากของชำเงินที่ได้จากคนพิการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่ว่ามันไม่พอ ไม่พอแล้วอย่างรายได้เสริมเนี่ยกระเป๋าสานเนี่ยมันก็ไม่ได้ตลอดไงมันไม่ได้ตลอด
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเขาทำแล้วมีอะไรแปลกใหม่
อืม
มีตลาดใหม่ๆเพิ่มขึ้น เดือนหนึ่งไม่ต้องมากมีรายได้ให้เขาสัก1,000-2,000มันก็ยังดีกว่า
อาหารนิสีอันนี้เป็นเงินจากที่ ขายที่หนูเอากระเป๋าไปขายให้
ขอบคุณมากจ้ะ
ซื้ อใช้ด้วยแจกด้วย บังคับเพื่อนซื้อด้วย
อ๋อ
แล้วอันนี้เป็นเงินที่ ช่วยในการส่งเสริมอาชีพ ไว้ซื้อของ
ใจจ้ะ
โอเคนะสู้ๆ
สู้
วรรณีรักลูกมาก และพยายามดูแลตัวเองไม่ให้เป็นอะไร เพราะกลัวว่าถ้าไม่มีเธอ ลูกจะอยู่อย่างไร
ทุกวันนี้กินอาหารครบมื้อไหมวันหนึ่ง3 มื้อปกติทานกันที่บ้านนี้บ้านเราทานกันกี่มื้อ
3 มื้อฉันกิน 3 มื้อ
เรายังทาน 3
ถึงยังไงต้องกิน 3 มื้อกลัวเป็นอะไรไปไงต้องกินครบบางทีกินน้อยหน่อยก็นั่นนะ
แต่มันไม่มีเนี่ยสิคืออยากจะกินครบ3 มื้อแต่
แต่มันก็มีข้าวก็เอาละ <laughs> จ้ะ
ข้าวกับไข่กินข้าวกับมาม่า
มาม่ามั่งจ้ะปลากระป๋องมั่งเงี้ย
เราวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
จ้ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกันแล้ว เวลาต้องการใช้เงินฉุกเฉินหรือว่าเรามีความจำเป็นทางด้านอื่นเช่นซ่อมแซมบ้านหรือว่า เอามาใช้ในการฉุกเฉินในเวลาที่เราต้องเดินทางหรือไปไหนอย่างเงี้ยมันเอาที่ไหนมาใช้อะครับ
นึกว่าจำเป็นจริงๆเราต้องใช้จริงๆก็ยืมน้องสาวได้เขาก็ให้ยืมได้
บ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยนะเพราะไม่ค่อยได้ ไปไหนไง
สิ่งที่เราต้องใช้ประจำเวลาไปใช้เงินเยอะๆนี่คือจะไปไหนนะครับ
ก็ไปเอายาแหละไปรับยาถ้าเอาไปด้วยก็เสียค่ารถ400หรือ450
อืม
บางครั้งไม่ได้พาไปก็ ประมาณ150ไปรถโดยสารนะ
อืม
เอายาที่ของ18โรงพยาบาล18
พี่สาวเรา ชีวิตเขาที่ผ่านมาความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงในสายตาเรา
เขาลำบากมากเขาต้องสู้อยู่คนเดียวก็สงสารเขาอ่ะเขาก็ไม่มีอะไรจะกินนะมันก็ต้องพี่น้องก็ต้องช่วยกันนิดๆหน่อยๆไปเพราะว่าฉันก็คนจนน่ะ
เวลาเขาขาดแคลนเงินทองอ่ะเคยเห็นไหม
เคยบางทีก็ถามเขาว่ามีตังค์ไหมอะไรเงี้ย ก็บอกไม่มีก็เขาก็ไม่กินก็ได้เขาก็พูดงี้ขอให้ลูกมีกินแค่นี้แหละ
แล้วในฐานะญาติพี่น้องเราช่วยเหลือเขายังไงบ้างครับ
ก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าฉันก็มีลูก2 คนแฟนฉันทำงานฉันไม่ได้ทำอะไรหรอกฉันอยู่บ้าน ก็พอช่วยเขามั่งมีตังค์ก็ให้เด็กมั่งทีละร้อยทีละอะไรเงี้ย
พูดถึงการต่อสู้ชีวิตด้วยการทำมาหากินบ้างครับที่ผ่านมา แกทำงานอะไรมาบ้างครับพอต้องเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยครับ
แกก็ขายของได้อย่างเดียว
อืม
ก็ พอไปซื้อของซื้ออะไรก็ต้องมาเฝ้าลูกเขาไว้บางครั้งเขาก็ไม่มีตังค์ไปซื้อหรอก ก็ทีก็ให้เขาก็ยิ้มไปมั่งอะไรเงี้ย
สภาพการค้าของเขานี่เป็นยังไงค้าขายดีบ้างไหม
ก็ค้าขายเนี่ยถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะขายดีหน่อยว่ามีเด็กนักเรียนหยุดใช่ไหม ถ้าวันธรรมดางี้ก็ขายไม่ค่อยได้หรอกได้กำไรวันหนึ่งถึง30 บาทหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วในเรื่องของสุขภาพเขาบ้างครับทุกวันนี้เขามีปัญหาสุขภาพอะไรเคยเห็นไหมครับ
เขาก็ไปหาหมออยู่เรื่อยนะหมอก็นัด3 เดือนนะครั้งก็เป็นความดันไขมัน
มีความดันไขมันกินยาตลอด
อืม มีช่วงไหนที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยไหมครับ ที่เราต้องล้มหมอนนอนเสื่อเลยอ่ะ
ไม่ถึงกับนอน
อืม
ไม่ได้ไงบางครั้งเวียนหัวแบบไขมันขึ้นเวียนหัวมาก
อืม
หมุนเลยอ่ะ
ความดันขึ้น
ก็ต้องนอนชั่วแป๊บเดี๋ยวก็ต้องลุกขึ้นมาดูแล้ว
แล้วน้องอย่างน้องสัปดาห์นี้เขาค่อนข้างพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
แล้วเวลาเราอย่างเรายังไม่ไหวเราล้มลงนอนลงเนี่ยเขาเข้ามาช่วยหรือเขาไป
ไม่ช่วยไม่ได้เขาก็ถามว่าอามะเป็นไรมะเขาว่าไงที่เราไอหรือแบบว่าโอ้เจ็บในท้องอะไรพูดไปเงี้ยนะ
อืม
มะเป็นไรมะมันก็ถามเงี้ย
ก็ถือว่า ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด
จ้ะ
ต้องกินทุกวันใช่ไหม
กินเช้าอันนี้กินกลางคืน อันนี้ไขมัน
แล้วของน้องอะครับมีอะไรบ้าง
ยากันชักเขา
อืม ต้องกินทุกวันเหมือนกัน
กิน ตอนเย็นเช้าเย็นกินเช้าเย็น
พูดถึงการเลี้ยงดูลูกครับในสายตาเขาดูแลอะไรบ้างครับในแต่ละวัน
โอ้ยเขาดูแลลูกเขาอย่างดีมากเลย ถ้าเป็นฉันก็ทำไม่ได้แบบนี้โอ้ย กับลูกกับเต้าคนนี้เขาดีมาก
เห็นเขาเวลาขึ้นลงบันไดจะต้องคอยประคองลูกคอยดูแลลูกตลอด
ใช่
เคยเห็นเขาประสบอุบัติเหตุจากการดูแลลูกไหมครับ
บางวันวันนั้นเห็นอยู่วันหนึ่งหัวทิ่มลงมาเลยนี่เขาคว้าไม่ทันคว้าบันไดไม่ทัน
ต่อหน้าต่อตาเลย
จ้ะ
เห็นแล้วคิดไหมครับว่าถ้าเกิดวันนั้นไม่จับบันไดไม่ทันจะเป็นกันยังไง
ก็ว่าเขาบอกเขาจำได้ไม่ทันตายแล้วลูกจะอยู่กับใครก็ถามว่าเงี้ย
แม้การขึ้นลงบันไดอาจเสี่ยงต่ออุบัติเหตุทั้งแม่และลูก แต่เป็นความจำเป็นที่ไม่มีทางเลือก เพราะชั้นล่างของบ้านไม่มีความปลอดภัยเพียงพอที่จะใช้หลับนอนยามค่ำคืน
กลัวพวกงูพวกตะขาบยิ่งกระเตาะยิ่งกลัวใหญ่เลย <laughs> ก็ไม่กล้าลงมาอยู่หรอกกลัวเพราะมันไม่แน่นหนาไม่อะไรเงี้ยก็กลัวคนก็กลัวเหมือนกันไงกะว่าสักวันนึงขึ้นบ้านไม่ไหวก็จะต้องอยู่ข้างล่างแต่นี่มันยังไม่แน่นหนามันก็กลัวเหมือนกันนะ
ที่เห็นก็คือว่ามันเป็นหลังคาโล่งๆโปร่งๆแล้วก็รอบบ้านก็จะมีแต่ต้นไม้เจองูเงี้ยวเขี้ยวขอมีไหมแถวนี้มีไหมครับ
มีงูตะขาบเนี่ยมีในวันนั้นกัดทีนึง เนี่ยวันนั้นมันขึ้นอยู่บนกองโอ่งนี่บนบ้านนะ
ครับ
ฉันเดินออกมา กัดขาป้าบเตะเข้าไปเกือบโดนลูกเนี่ยตะขาบเกือบไปโดนลูกอ่ะ
โอ้โห
พอดีว่าตีได้
ตอนนี้มาอายุ61สุขภาพเริ่มมีปัญหาบ้างแล้ว
มีบ้าง
เคยมีไหมวันนอนนอนคิดอยู่เอ๊ะถ้าเกิดเราเจ็บไข้ได้ป่วยไปแล้วชีวิตลูกเราจะเป็นยังไง
คิดว่าต้องตายไม่ได้
ห่วงเขาไหมครับ
จ้ะ
เคยบอกเขาไหมครับว่าเราห่วงเขา
บ
บอกว่าไงครับ
อกว่ายูนุชมาไม่ตายนะมาจะอยู่กับนุชว่างี้ เนี่ยนั่งเฉยรู้เนี่ยรู้
พูดถึงคนเราอยู่ได้ทุกวันมันก็ต้องมีความหวังเนาะ
จ้ะ
สำหรับม้าครับมีความหวังหรือว่า มีอะไรที่มันทำให้เรามีกำลังใจในการที่ ยังต้องอยู่ต่อไปอะครับ
ก็ลูกนี่แหละ ก็ต้องอยู่ดูลูกเนี่ย
แต่มันบางครั้งมันก็มีเหนื่อยมีท้อเนาะ
มี
มันเป็นยังไงมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรที่มันเหนื่อยมันท้อเรา
ก็ดูลูกนี่แหละเหนื่อยต้องทุกอย่างทำทุกอย่างไม่เว้นไง
แล้ว ใครมาช่วยปลอบหรือว่ามาให้กำลังใจเรา
ก็ไม่เคยพูดให้ใครรู้ไง ไม่มีใครรู้
เก็บแต่ในใจตัวเองอะ
จ้ะ
แต่เหนื่อยท้อ แล้วมันหายไปได้ไงความเหนื่อยความท้อ
หลับไปตื่นมาแล้วก็หายแล้วสู้ใหม่
สู้ใหม่ใช่ไหมครับก็ถือว่า ยังต้องต่อสู้ต่อไปเนาะ
จ้ะ
ถึงวันนี้ครับเราดูแลเขามา27ปี20ปีในการดูแลคนเดียวถ้าจะบอกว่าความรักความห่วงใยที่มีให้ลูกสำหรับมะมีให้ศักดามากน้อยแค่ไหน
มากที่สุด
เขาอาจจะไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป สิ่งที่เขาทำให้มะมีความสุข เคยมีเหตุการณ์ไหนไหมครับที่มะรู้สึกว่า ถึงลูกเราเป็นอย่างนี้แต่เขาก็ รับรู้นะว่าเราคือแม่เขาเลย
ก็คอยเรียกกันนะบางทีเราแกล้งนอนหลับเขามะเป็นไรมะเป็นไรน้องสาวเขาว่าไง น้องสาวลูกเขาดีๆนะเขาบอกว่า ลูกไอ้นี่มึงยัง ขนาดเป็นอย่างนี้ก็ยังถามว่าเป็น มะเป็นไรมะเป็นไรแต่ลูกมันเองนะดีๆไม่เคยถามมาเลยว่าเงี้ย อันนี้ยังดีคอยถามมะเป็นอะไรมะเป็นอะไรมันถามเงี้ย
ดีเลย เวลาเขาอยู่กับแม่นี่สิ่งที่เขา มีความสุขหรือว่าเขาแสดงออกที่เขาสบายใจ ช่วงไหนอะ
อย่างกลางวันเงี้ยบางทีฉันไม่มีงานอะไรแล้วก็นอนเล่นเขาก็จะมือมากอดมากายอยู่งั้นนะเกาแขนให้มั่งเกาหลังให้มั่งอะไรเงี้ยบางทีเกาจนแสบหลังเสีย <laughs> มารักกันนุชนะ รู้เปล่ามารักนุชอ่ะยิ้มดิ <laughs> มารักนุช
คนมีลูก โดยทั่วไปอาจจะมองเห็นอนาคตของลูกว่าเขาสามารถเติบโตหรือว่าเป็นอะไรอะไรได้หรือคาดหวังกับอนาคตของลูกได้แต่น้องศักดาเนี่ยคาดไม่ได้ ในหัวอกความเป็นแม่ครับ
สงสารลูกสงสารมาก
เรา
ถึงเขาทำอะไรไม่ได้หรือไงก็ ยังสงสารยังรัก
ในวันที่เราต้องต่อสู้คนเดียวในการเลี้ยงลูกเคยคิดจะละทิ้งหรือว่าเอาไปฝากใครเลี้ยงไหม
ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเลย
บอกตัวเองว่าไงครับ
ต้องอยู่ให้ได้
เพื่อลูกแม่ต้องอยู่ให้ได้ คำยืนยันจากแม่หัวใจแกร่งคนนี้ที่สู้ดูแลลูกพิการเพียงลำพังมานานถึง 20 ปี แม้แต่ละวันต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหารายได้ เพราะขายของไม่ค่อยได้ แต่แม่ก็ไม่ถอดใจ สู้ทำทุกอย่างเพื่อให้มีรายได้ แม้เพียงเล็กน้อยแค่วันละ 30 บาท แม่ก็พยายามประหยัดเพื่อให้ลูกอยู่ได้ และพร้อมอดเพื่อให้ลูกอิ่ม ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะยากเย็นเพียงใด แม่จะสู้เพื่อลูกต่อไป ไม่เคยคิดว่าลูกเป็นภาระ แต่ลูกคือกำลังใจ ไม่ว่าลูกจะอยู่ในสภาพไหน แม่ก็ยังรัก และจะดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมคุณวรรณี แม่หัวใจแกร่งที่ไม่ยอมจำนนต่อความยากลำบาก สู้ดูแลและทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกอยู่ได้ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง อยู่ดูแลลูกไปนานๆนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการช่วยเหลือให้คุณแม่และลูกมีปัจจัยในการดำรงชีพ หรือต่อยอดขายของเพื่อไม่ต้องลำบากไปมากกว่านี้ สามารถโอนเงินไปได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส. ชื่อบัญชี วรรณี หมัดลี เลขที่บัญชี 020 041 084 691 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel ยูทูบ คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรืออีกช่องทางหนึ่งคือแฟนเพจ เฟซบุ๊ก คนจริงใจไม่ท้อ ที่คุณสามารถตามอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้เช่นกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ เฟซบุ๊ก คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062 650 5274 หรือ 062 694 6336 สถานีโทรทัศน์ News 1
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม